สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตครับอัปเดต การปลูกเสาวรสแบบ ขาเดียวนะครับ แบบค้างขาเดียว แล้วก็ ตอนนี้ปลูกไปได้ เก้าสิบเก้า วันนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันสำหรับการทำคลิปนะครับ วันนี้พามาให้ท่านได้ชมนะครับว่า ต้นกล้าที่ทางสวนนำมาปลูกนะครับ ประมาณ สาม เดือน ไม่เกิน สี่ เดือนนะครับ ก็จะเริ่มออกดอกนะครับ วันนี้ทางสวนปลูกได้ เก้าสิบเก้า วันนะครับ ถ้าหากว่าท่านที่ ได้ติดตามการทำคลิป การปลูกเสาวรสไทยนงสีม่วงแบบค้างขาเดียวนะครับ แปลงนี้ชุดนี้นะครับก็จะ ทราบดีว่าได้ เก้าสิบเก้า วันจริง ๆ นะครับ มาดูครับมาดูต้นนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูต้นโน้นนะครับ ดูต้นนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ไปดูต้นโน้นดูดูนะครับนี่นี่ เอาใหม่นะครับถอยหลังนิดนึง นี่นะครับเวลาผมปลูกปลูกอย่างนี้ นะครับ หลุมปลูก กับอีกเสาหนึ่งห่างกันสามเมตรนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับห่างกันสามเมตร ถ้าก็ว่าหนึ่งต้น ใช้พื้นที่มาทางนี้สามเมตร ใช้พื้นที่มาทางนี้สามเมตรนะครับ แล้วก็ให้เขาขึ้นไป แล้วก็ แยกกิ่งเมนมาทางนี้หนึ่งกิ่ง แยกกิ่งเมนมาทางนี้หนึ่งกิ่งนะครับ เพราะนั้น ขึ้นหนึ่ง แล้วก็ไว้สอง ไปทางนี้ไปทางนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นกิ่งแขนงที่จะให้เขาห้อยลงมานะครับ ให้เขาห้อยลงมาเพื่อที่จะให้เขาได้ ออกลูกแล้วก็เราดูแลแล้วก็ตัดกิ่งได้ง่ายนะครับ มาดูดอกนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือสภาพของต้นก่อนนะครับนี่โคนต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นี่คือดอกนะครับท่านผู้ชมครับนี่นี่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับเก้าสิบเก้าวัน นี่นะครับ มีดอกหมดเลย นะครับ นี่คือดอกเสาวรสนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ พอเขา แตกมาด้านนี้หนึ่งกิ่งนะครับ ผมก็ไว้ด้านนู้นหนึ่งกิ่งหลังนั้นก็เป็นกิ่งแขนง ก็พอเขาแตกมาแต่ละข้อนะครับ เราก็ปล่อยให้เขา ขึ้นมาแบบนั้นก่อนตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะทิ้งตัวเองนะครับ เมื่อน้ำหนักเยอะนี่นะครับ เขาก็เริ่มก็เริ่มทิ้งตัวนะครับ นี่ตามที่ท่านเห็นนะครับ นี่ ก็เริ่มทิ้งตัวลงมา ต่อไปพอติดผลจะสวยนะครับจะห้อยลงมา นี่นะครับ เริ่มเริ่มทิ้งตัวลงมาแล้วนะครับ อ่าท่านดูครับ ตอนนี้ดอกมาเต็มนะครับ ดอกมานี่นี่นะครับนี่ นี่นะครับดอกมานะครับ อ่าดูครับ ดอกมาเยอะเลยนะครับ นี่คือกิ่งที่กำลังทิ้งตัวมาครับนี่ นะครับ ถ้าเรา ดูแลอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เสานั้นคือสามเมตรนะครับ พอเขาไปถึงปลายยอดนู้นเราก็ตัดยอดนะครับ ก็กิ่งนี้อย่างที่ผมบอกว่ากิ่งแขนงกิ่งเมนนี้นะครับ เราก็จะให้เขาเป็นเกลียวมาเรื่อยๆนะครับนี่นี่เป็นเกลียวมานะครับ เห็นไหม เป็นเกลียวไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเกลียวมาเรื่อยๆ เพื่อที่เวลากิ่งแขนงพวกนี้นะครับนี่ นี่ท่านดูนะครับนี่กิ่งแขนงนี่นี่เห็นไหม เขาจะทิ้งกิ่งเองนะครับ แล้วก็จะห้อยลงมาเองเห็นไหมจากเมื่อก่อนเขาจะขึ้นชี้ แบบนู้นนะครับนี่ ขึ้นชี้ นะครับชี้ขึ้นแบบนู้นเดี๋ยวน้ำหนักเยอะเขาก็ทิ้งกิ่งลงมา อย่างพวกนี้นะครับ ทิ้งกิ่งลงมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาก็ทิ้งกิ่งมาแล้ว พอเอ่อให้ลูกให้ผลนะครับ น้ำหนักเขาจะ เยอะขึ้นก็จะทิ้งตรงลงมานี้จะห้อยสวยงาม นะครับ นี่เป็นการปลูก แนวใหม่ของทางสวนนะครับ ผมไม่ได้ทำเป็นซุ้ม นะครับรอบนี้ผมก็ทำเป็นนี่ค้างกาเดียวมาเลยนะครับ นี่นะครับก็ห่างกันสามเมตร หนึ่งหลุมแล้วก็เว้นนะครับ ก็ไปปลูก หนึ่งหลุมเพราะนั้นทางนู้นก็มาแค่สามเมตร ทางนี้ก็ไปแค่สามเมตรนะครับ นี่นะครับพอพอเขาให้ผลผลิตอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้นะครับเขาจะห้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ ห้อยลงมาเรื่อยๆนะครับพอถึงดิน เราก็ตัดนะครับเราก็ตัดแล้วก็พอ ให้ผลผลิตเสร็จนะครับ พอให้ลูกให้ผลผลิตเสร็จหมดทั้งกิ่งนี้นะครับ เราก็จะมาตัดข้อตรงนี้ครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่หนึ่งข้อนะนี่หนึ่งข้อ อ่าเราจะตัดแค่นี้เลย นะครับ ตัดทิ้งไปเลยกิ่งนี้พอใกล้ผลผลิตเสร็จนะครับเราก็ตัดทิ้งไปเลยนี่นะครับ หมายถึงตอนที่ใกล้ผลผลิตเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดทิ้งใหม่ เขาก็จะแตกตาใหม่ขึ้นมา แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้อีกนะครับเพราะนั้น ผลผลิตที่ได้นะครับก็จะ ได้ผลผลิตที่ได้คุณภาพเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กิ่งเมนนี่นะครับ นี่คือกิ่งเมนนะครับอ่า นี่คือกิ่งเมน นี่แต่ละข้อนี่ครับ กิ่งนี้อ้อมมาจากนู้นเลยเดี๋ยวดูนะ นี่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 ข้อหนึ่ง แล้วก็นี่ข้อหนึ่งแต่กิ่งนี้อ้อมมาจากนู้นมานี่ นะครับเดี๋ยวเขาก็ทิ้งกิ่งลงเองนะครับนี่คือ การปลูกแนวใหม่ที่จะให้ได้ผลผลิต ลูกสวยนะครับเพราะเราตัดแต่งกิ่งได้ หมายถึงว่ากิ่งที่ให้ผลผลิตเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดทิ้งเลย แล้วก็รอให้เขา แตกยอดใหม่ พอแตกยอดใหม่เขาก็จะออกดอกแบบนี้ครับนี่ ตามที่ผมบอกนี่ครับดอกนี่ เห็นไหมครับออกดอกเยอะแยะเลยนะครับนี่ทยอย ทยอยออกดอกนะครับ นี่นะครับนี่ คือที่เขาเอ่อเป็นดอกดีนะครับ หลายคนบอกว่าเอาไปปลูกแล้วหกเจ็ดเดือน ยังไม่ออกดอกเลยนะครับนี่นี่แต่ของผมนี่บอกแล้วว่าสามเดือนถึงสี่เดือน ก็จะออกดอกนะครับ เพราะว่าการปลูก แบบนี้นะครับเอ่อเขาจะได้ แสงนะครับทุกกิ่งเลยนะครับเขาจะได้แสงได้รับแสงทุกกิ่ง นะครับเพราะว่าเสาวรสเขาจะชอบแสงนะครับ อ่านี่ฟอร์มแล้วครับนี่นี่นี่ฟอร์มแล้วดอกนี้ ไม่กี่วันนะครับนี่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  ก็จะบานนะครับดู นี่ดอกตอนนั้นเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่นี่ดอกหมดเลยนี่ นะครับ นี่นะครับ อ่ะดูต้นนู้นนะครับต้นนู้นนี่ยังนนี่เห็นไหมก็เริ่มทิ้งกิ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับพอมีลูกต่อไปจะสวยมากนะครับ ก็จะทิ้งกิ่งเหมือนมูลี่เลยนะครับเหมือนผ้าม่านหน้าต่างเลย นะครับแล้วก็เขาจะได้รับแสงเต็มที่อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ดูนี่อันนี้ผมตัดแล้วนะครับนี่ นี่ยังครับนี่ผมตัดแล้วเพราะว่าผมจะไว้แค่ แค่นี้เองนะครับจากต้นนู้นมา ขึ้นมาเป็นตัวทีมาทางนี้แล้วก็มาแค่นี้ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะมาถึงก็จะตัดเช่นกันนะครับเราก็ตัดแค่นี้เอง เพราะนั้นต่อไปกิ่ง กิ่ง เมนกิ่งนี้ก็จะ แข็งแรงโตขึ้นนะครับนี่พอเราตัดปั๊บนะครับเขารู้ตัวเขาก็จะออกดอกเลย นะครับดอกเยอะมากครับท่านผู้ชมครับนี่ดู นะครับหลายท่านบอกว่าปลูกไปแล้วเป็นปียังไม่ออกดอกเลย บางคนก็บอกว่าหกเดือนยังไม่ออกดอกเจ็ดเดือนยังไม่ออกดอก เสาวรสก็ชอบแดดแสงแดดนะครับทำไงก็ได้ให้รับแสงแดดนะครับท่านดูครับนี่ดอกหมดเลยนะ นี่ดูนี่นะครับดอกหมดเลยครับ เยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมพอเนาะพอน้ำหนักเขาเยอะนะครับ เขาจะทิ้งกิ่งต่อไปจะเป็นเหมือนมูลี่เลยครับนี่ ยาวไปนู่นเห็นยังครับมันจะเป็นมูลี่เลยนะครับลงมาแล้วก็ลูกจะสวยห้อยอยู่ นะครับแล้วก็จะไม่ร่วงลงมาเพราะว่า กิ่งเมนนี่นะครับนี่ เราต้องให้เขาไต่เหล็กนี้ไปเป็นเกลียวนะครับเห็นยัง ไปเป็นเกลียวไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นเกลียวไป แล้วก็ไอ้ตรง กิ่งนี้เราไม่ต้องดัดอะไรเลยนะครับกิ่งแขนงที่แตกมาจากเมนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องดัดเขาจะทิ้งตัวลงมาเองนะครับ ทิ้งตัวลงไปเองนี่นะครับท่านดูครับเขาเริ่มทิ้งตัวนะ นะครับมีดอกดอกเยอะแยะมาก นะครับ นี่นะครับดอกนี่ครับท่านผู้ชมครับดอก ยังดอกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับพามาให้ท่านได้ชมกันว่า อีกวิธีหนึ่งในการปลูกเสาวรสนะครับนี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้ผมก็ตัดนะครับ ก็ตัดเลยนะครับคือมาข้างละสามเม็ด ก็ตัดเลยนะครับ เอามาดูต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับต้นนี้ครับ ต้นนี้เราดูงี้นะครับ มีดอกครับแบบนี้นะครับปลูกพร้อมกันครับแต่ว่า ด้วยอายุของเขานะครับเท่ากัน เมื่ออายุเท่ากันเขาก็ออกดอกนะครับ มาดูครับ นี่ เราปลูกนะครับ เป็นตัวทีมาทางนี้หนึ่งกิ่งไปทางโน้นหนึ่งกิ่ง นะครับมีดอกทั้งนั้นเลยนะครับดู นี่ดอกฟอร์มใหญ่แล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ดอกเริ่มโตแล้วนะครับ ไม่กี่วันก็จะบานนี่ นี่หนึ่งดอกนี่หนึ่งดอก นะครับสองดอกนะนี่หนึ่ง สองดอกนะครับเห็นไหม โอ้มาดูตรงนี้ตรงนี้มีบานแล้วด้วยนะครับนี่ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับนี่ นี่มีเริ่มบานแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้นี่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 ด้วยดอกใหญ่แล้ว นี่นะครับนี่ดอกหนึ่ง ตัวนี้ดอกฟอร์มใหญ่แล้วนะครับดูครับนี่ อ่าอันนี้บานนะ นะครับ เก้าสิบเก้าวันวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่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  ดอกสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะนั้นท่านที่สนใจปลูกนะครับ อยากจะได้กล้าพันธุ์ก็ทักทายมาทางสวนนะครับนี่ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ ทักทายมานะครับเราขาย กล้าพันธุ์ด้วยนะครับนี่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 ดอก นี่นี่นะครับดอกครับ ก็ด้วยอายุของเขานะครับ แต่ ยอดไม่เยอะเท่ากับต้นเมื่อกี้สองต้นเมื่อกี้นะครับ แต่เขาก็ออกดอกนะครับท่านผู้ชมครับโดยอายุที่ ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะปลูกเสาวรสนะครับทักทายกันเข้ามาครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับลาไปก่อนครับมาอัปเดตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจปลูกก็ทักทายมาเรามี กล้าพันธุ์จำหน่ายนะครับเป็นกล้าพันธุ์เสาวรสไทยนุงสีม่วงนะครับ นี่นะครับยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ คงจะไม่ต้องเดินไปหมดนะครับเป็นดอกเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ